สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนทุกแพลตฟอร์มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง TikTok นะคะ ทาง YouTube Channel แล้วก็ทางเพจ Facebook อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็มนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุขนะคะ เรามาเจอกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ทุกๆวันค่ะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ โดยประมาณค่ะ วันนี้ก็มาใช้สมองทุกอย่างนะคะ ทุกวันมันทำให้เราเกิดความเครียดสะสมนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเสื่อมขึ้นทำให้เราแก่เร็วขึ้น แล้วก็ทำให้เรานะคะ สุขภาพจิต หรือความเครียดต่างๆนะคะ เกิดขึ้นความสุขในชีวิตมันมีผลทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าแล้วเราจะบริหารพลังงานอย่างไร ให้มันเกิดความสมดุลแล้วก็คือทำให้ชีวิตของเรานะคะ สามารถที่จะอยู่กันไปยาวๆ แบบมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เวลาที่เราทำงานนะคะ เราอย่ารอทำงานยาวนะคะ แล้วค่อยพักทีเดียวนะคะ ให้แบ่งพักซอยย่อยระหว่างวันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้จะเป็นในแง่ของการที่เรานะคะทำในเรื่องของงานประจำนะคะ สมมุติว่าเราทำ8ชั่วโมงต่อเนื่อง คุณจะพักเที่ยงอย่างเดียวนะก็คือ 4 ชั่วโมงนะคะ หรือตอนบ่ายนี่คือบ่ายโมงถึง4โมงเย็นหรือ5โมงเย็น 4-5 ชั่วโมง คุณจะนั่งทำยาวเลยไม่พักเลยนี่อันนี้ถือว่ามันยาวจนเกินไปนะคะ เราจะต้องมีการซอยย่อยนะคะ ซอยย่อยออกมานะคะ เป็นการทำให้มันดูเหมือนกับเราไม่ได้แบบว่านั่งระยะเวลาที่ยาวนานจนเกินไป เพราะพลังงานนะคะในร่างกายของเรานะคะ มันมีจำกัด แล้วก็พลังงานของเราถ้าเราใช้ให้หมดไปกับเรื่องที่มันทำให้เรานะคะไม่ได้บริหารนี่ มันก็จะทำให้เราล้านะคะ บางคนอาจจะทำแล้วเหนื่อยหนัก แล้วก็ถึงขั้นแบบว่าเป็นเบิร์นเอาท์ก็คือถดถอยไปเลย แล้วก็อยากหนีหายไปเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันความเครียดหรือว่าอะไรมันหนักเกินไปแล้วไม่สามารถบริหารจัดการตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราทำงานนะคะ ให้เราพักซอยย่อยนะคะ ออกเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงยกตัวอย่างสมมติว่าคุณนะคะนั่งทำงานไปใช่ไหมคะ อาจจะ1ชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงนี้คุณควรจะเบรกพักแล้วนะคะ10นาที15นาทีก็ได้ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ รู้สึกผ่อนคลายนะคะ เป็นเหมือนพักยกเห็นไหมขนาดนักมวยยังมีการชกแล้วถ้าคุณคิดดูนะ ถ้าชกยาวเลยนี่ไม่มีการตีระฆังไม่มีการอะไรพักยกคุณคิดดูนะคะ จะต้องชกยาวไปเลยคือตายกันไปข้างนึงไปเลยแบบนั้นนะคะอันนั้นมันคือมันหนักเกินไปมัน hardcore เกินไป แต่ว่าเขาก็มีการพักยกเห็นไหมคะคือสมมติว่ายกหนึ่ง10นาทีเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงที่แบบ คือไม่นานจนเกินไปไม่เร็วจนเกินไปพอดีพอดีที่เขา ทดสอบมาแล้วว่าคนเราสามารถที่จะอดทนอดกลั้น หรือว่าสามารถที่จะทำนะคะในชกแต่ละยกนี้ได้เห็นไหมคะว่าพอชกแล้วก็มีการให้ระฆังให้น้ำแล้วก็เบรกนะคะแล้วก็ดื่มน้ำนั่นนี่นู่นเพื่อให้ร่างกายมันได้รีแลกซ์ผ่อนคลายพักผ่อนนะคะเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่พอไปยกใหม่มันก็จะมีพลังงานค่ะเพื่อที่จะไปต่อสู้ต่อชีวิตคนเราก็เหมือนกันค่ะถ้าเกิดเรานะคะ มีการพักยกมีการทำแบบนั้นมันจะทำให้เรา เกิดการที่จะต่อสู้ระหว่างวันได้แล้วเราจะมี energy นะคะคือปล่อยเป็นช่วงเป็นช่วงช่วงพักก็ต้องพักพอไม่ได้พัก คุณก็ทำงานใช่ไหมคะมันก็จะเกิดพลังงานนะคะที่ทำให้เรามี energy มากขึ้นค่ะถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยล้าก็เบรกพักนะคะ10นาที15นาทีพอไปลุยต่อคุณภาพงานจะดีขึ้นสมองเราจะไม่เบลอนะคะความจำหรือว่าการ ตัดสินใจหรืออะไรแบบนี้มันจะดีกว่าทุกเรื่องเลยค่ะนะคะดังนั้นนะคะให้ทุกคนนะคะ ทำแบบนี้เลยค่ะแล้วคุณนะคะจะมีชีวิตที่ ทำให้พลังงานของเรานะคะสมดุลนะคะ อ่ะไปต่อกันค่ะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าอย่ารอเฉลิมฉลองนะคะ ตอนจบ ในระหว่างที่ทำให้มีการเฉลิมฉลองเป็นระยะระยะหมายความว่าถ้าวันนี้ค่ะถ้าคุณนะคะจะเฉลิมฉลองทีเดียวจบสมมุติงานโปรเจกต์นั้นนะมัน อาจจะ1เดือนแบบนี้นะคะสมมุติเป็นโปรเจกต์ระยะสั้น ถ้าคุณนะคะจะทำตั้งแต่ต้นนะคะวางแผนงานทำกิจกรรมแล้วก็1เดือนคุณค่อยจะเฉลิมฉลองทีเดียวหรือว่าให้รางวัลตัวเองทีเดียวนะคะให้เราหยุดพักหยุดพักเฉลิมฉลองนะคะแล้วมีความสุขในระยะสั้นนะคะคือไปดูชื่นชมนะคะเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็มีพลังงานดีๆนะคะแล้วเราก็ drive ตัวเองไปต่อไปต่อนะคะหรือถ้างานอะไรก็ตามที่มันมีระยะเวลาที่นานมากนะคะถึงจะไปเฉลิมฉลองกันนะคะบางครั้งก็คือ มันอยู่ไกลแล้วมันนานคุณอาจจะ1สัปดาห์อาจจะไปมีการแบบสังสรรค์กันในทีมร่วมพูดคุยกันแสดงความคิดเห็นนะคะใครคิดอะไรอย่างไรก็ลองนะคะ พูดคุยถามไถ่กันแล้วก็มีการสังสรรค์กันเฮฮาปาร์ตี้เป็นช่วงเหมือนสมมุติเราจะไปเที่ยวทะเลสมมุติดิฉันนะคะอยู่อุดรใช่ไหมคะดิฉันจะไปเที่ยวทะเลที่พัทยาแบบนี้สมมุติถ้าเรานะคะรอแบบว่าขับรถทีเดียวแล้วก็ให้ยาวไปเลย แล้วไปถึงพัทยาทีเดียวคุณจะรอแบบยาวทีเดียวแล้วถึงจะไปพัก ที่พัทยาแล้วแบบ เห็นความสวยงาม สดชื่นของมันเลยแบบนั้นนะคะมันจะทำให้เรานะคะรู้สึกว่าอู้แบบใช้เวลาตั้ง7ชั่วโมง6ชั่วโมงกว่าจะถึงนี่นั่น บางที 7-8 ชั่วโมงรถติดนี่นั่นนู่นเราก็จะรู้สึกว่ามันนานนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราซอยย่อยไปถึง ขอนแก่น แล้วก็หยุดพักนะคะ เบรกสัก 15 นาที 20 นาที พักทานข้าวนี่นั่นนู่นนะคะ ชื่นชมนะคะ ความสวยงามของสถานที่ที่เราผ่านนะคะ นั้นๆ ไป สมมุติเราไปเจอร้านอาหารนะคะ ที่อร่อยเราก็แวะนะคะ ชิมข้างทางไป หรือเราขับไปโคราช กว่าจะไปถึงนะคะ เราอาจจะไปแวะสวนสัตว์โคราชนะคะ ไปแวะเยี่ยมชม เราอาจจะไปทางปักธงชัยอะไรใช่ไหมคะ มันก็จะมีเหมือนธรรมชาติสวยงาม มีร้านกาแฟสวยๆ นะคะ ไปนั่งนะคะ ถ่ายรูปชิลๆ พักเบรกสัก 20 นาทีนะคะ กินเค้กกินอะไร คือรื่นรมย์นะคะ ไปในเส้นทางนะคะ แต่อะไรระหว่างทางนะคะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันจะทำให้แป๊บๆ ค่ะ พอขึ้นรถมาคุณก็จะขับไปต่อได้แบบมีพลังนะคะ มันจะไม่เบื่อ กับคุณจะมาฮาร์ดคอร์ขับยาวทีเดียวแบบ 7 ชั่วโมงถึงจะจอดครั้งเดียวเนี่ยไม่เวิร์กนะคะ อย่างน้อยก็ต้องจอดแวะปั๊มน้ำมันดูนั่นดูนี่ใช่ไหมคะ ซื้อของฝาก มีร้านของฝากข้างทางนะคะ ก็ซื้อแวะไปเรื่อยๆ รื่นรมย์นะคะ ระหว่างทางไปเรื่อยๆ ค่ะ มันจะทำให้เราเพลิดเพลินนะคะ มีความสุข มันจะไม่ตึงเครียดจนเกินไป สุดท้ายแล้วนะคะ พอเราไปถึงที่นั้นนะคะ มันก็จะเหมือนได้เฉลิมฉลอง เซเลบรตไปเลยว่า อุ้ย ถึงพัทยาแล้ว ทะเลสวยงามอะไร มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ อย่าทำอะไรให้มันแบบว่าฮาร์ดคอร์ยาวทีเดียว แล้วคุณไม่ได้ชื่นชมความสวยงามระหว่างทางนะคะ ให้เราชื่นชมความสวยงามระหว่างทาง เห็นนั่นเห็นนี่ ดูนั่นดูนี่นะคะ เห็นไหมคะ เจ๊เรือนบอกว่าต้องแวะปั๊มน้ำมันนั่งเล่นบ้างค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเจ๊เรือน เห็นไหมคะ มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะทำให้มีพลังงานนะคะ เป็นการเซฟพลังงาน บริหารพลังงานในวันแต่ละวันของเราได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ คือวันนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีการเซฟพลังงานนะคะ เราไม่มีการพักเป็นระยะเวลา เราไม่มีการบริหารนะคะ เราจะใส่เต็มแม็กซ์ไปเลย แล้วก็น็อกไปเลยแบบนี้ค่ะ กับคุณนะคะ บริหารเวลาพักเป็นช่วง เป็นช่วง เบรกเป็นช่วง เป็นช่วง ทำงานก็ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงก็พักเบรกสัก 10 นาทีนะคะ เป็นช่วง เป็นช่วง เป็นช่วงไป แล้วพอกลับมานะคะ มันจะมีพลัง มันจะทำงานได้อย่างแบบ คือ เอเนจีมาเต็มนะคะ มันจะไปต่อได้แบบมีพลังค่ะ พัก 5 ก็คือว่าทำไป 40 นาทีนะคะ ก็เบรกสัก 5 นาทีไปเข้าห้องน้ำ ไปเดินชมสวน ชมนกชมไม้ มองดูพื้นที่สีเขียว ในอาคารบริเวณ ออกนอกอาคารไปสัมผัสลม ไปสัมผัสแดด ไปสัมผัสอะไรให้สดชื่นบ้าง อย่าอยู่แต่ในห้องแคบๆ นะคะ มันจะทำให้เราอุดอู้ แล้วก็มันจะทำให้บรรยากาศมันไม่โฟลว์นะคะ เราจะต้อง ใช้กฎ 40 พัก 5 หรือถ้างานของคุณต่อเนื่องยาวๆ มันไม่สามารถ 40 แล้วพักได้ คุณอาจจะใช้ 1 ถึง 2 ชั่วโมงนะคะ ก็พักไปเลยสัก 20 นาที คือทดไงคะ คือ 40 พัก 5 40 พัก 5 พอคุณแบบว่ายาวเลยสัก 2 ชั่วโมง คุณก็ไปพัก 20 ไปเลยค่ะ คือจะได้ค่ะ ลองนำไปทำกันดูค่ะ ออกไปพักไปดูชมนกชมไม้นั่นนี่นู่นนะคะ และมันก็จะทำให้เรามีความสุขยิ่งขึ้นนะคะ คิดนะคะว่าความเครียดนะคะทำให้เราเติบโตขึ้น และได้ผลลัพธ์นะคะ คือมุมมองต่อความเครียดอย่าต่อต้าน คือบางคนนะคะคิดว่าไม่อยากเครียดไม่อยากเครียดนะคะ แต่ชีวิตหรือว่าบางคนคิดว่าไม่อยากสุขไม่อยากสุขนะคะ แต่จริงๆแล้วชีวิตของเรามันจะไปกำหนดแบบนั้นไม่ได้ ทุกคนต้องมีเรื่องเครียดเป็นของตัวเอง ทุกคนต้องเผชิญปัญหา มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน ต้องทำงาน ต้องบริหารจัดการนะคะ ในเรื่องต่างๆ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ได้เจออะไรที่เป็นความทุกข์หรือความเครียดเลย ดังนั้นนะคะ เพราะตราบใดที่คุณยังต้องทำงาน ยังต้องมีการพบปะผู้คน มันต้องเจอเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ในการที่เราเจอความเครียดนี่ เรานะคะ อย่าไปคิดว่า อุ๊ย ฉันทำไมต้องเครียด ฉันต้องเจอ ฉันเป็นทุกข์ ฉันซวยอีกแล้วนี่นะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ให้คุณคิดว่าวันนี้ถ้าเรามีความเครียด นั่นหมายถึงนะคะ ถ้าเรามันผ่านไปได้ เราจะเติบโตขึ้น เราจะขยายตัวเองขึ้น และเราจะพัฒนาขึ้นนะคะ สมมติเราผ่านสเกลนั้นมันผ่านระดับความยากที่ 4 มา ถ้าเราผ่านเรื่องนี้ได้เราจะเติบโตเป็นระดับ 5 ถ้ามันยากมากขึ้นอีกเราผ่านไม่ได้เราจะเติบโตเป็นระดับ 6 ระดับ 7 ระดับ 8 ถ้าความยากในชีวิตมันมีถึงระดับ 10 พอคุณไต่ระดับไปถึงระดับ 10 ได้ แสดงว่าอย่างอื่นในชีวิตคุณมันจะง่ายไปหมด คือมันจะไม่มีอะไรที่เต็มแม็กซ์ได้ถึงเรื่องนั้นแล้ว หมายถึงเรื่องนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่สุดยอดในชีวิตคุณ มันหนัก มันอึ้ง มันสุดๆแล้ว แสดงว่าถ้ามันเบากว่านั้นหมด คือคุณรับมันได้หมดแบบนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าไปต่อต้านความเครียด อย่าไปต่อต้านความทุกข์ อย่าไปคิดว่ามันทุกข์ มันเครียด มันอะไร ให้เรานะคะอยู่กับมันให้ได้ด้วยความเข้าใจ ด้วยวิธีคิดนะคะว่าถ้าเราผ่านมันไปได้มันจะเติบโตขึ้น ทุกคนก็ต้องเจอ ใครๆก็ต้องเจอ ไม่ได้ยินดีนะคะที่เราเจอมัน แต่ให้เราเข้าใจแล้วก็อย่าต่อต้าน และอยู่กับมันให้ได้ แล้วก็คิดว่าถ้าเราผ่านมันได้เราจะเติบโตขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นไหมคะว่าอย่างคนที่เขานะคะอยากมีซิกแพคนะคะ เขาอยากมีกล้ามเนื้อที่สวยๆนะคะ คนที่เล่นกล้ามหรือคนที่ดูแลเรื่องรูปร่างแล้วก็บิวอะไรอย่างนี้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าเขาจะเล่นให้มันหนักหักโหมครั้งเดียวไม่ได้ เขาต้องค่อยๆฝึกนะคะ เริ่มต้นจากสเตจแรกก็คืออาจจะยกนะคะในระดับที่มัน น้อยน้อยๆ เพื่อที่จะเริ่มสตาร์ท พอเขานะคะ พอถึงจุดหนึ่งที่มันแบบหนัก หรือว่ามันไม่ไหวแล้วเนี่ย ร่างกายมันจะปวดนะคะ มันจะปวดแล้วมันจะเหมือนร่างกายมันจะฉีกขาด มันจะเกิดการปวดแล้วไม่ไหวนะคะ แล้ววางมันลง พอวางมันลง พอมันปวด มันไม่ไหวนะคะ แต่เชื่อไหมคะ ร่างกาย คือกล้ามเนื้อมันจะเริ่มที่จะสวยงามขึ้น มันจะเริ่มเป็นมัดเป็นอะไรมากขึ้น มันจะรู้สึกว่ามันจะสามารถที่จะสวยงามมากขึ้น แล้วพอมันขยายได้ตามที่เขาต้องการแล้วนะคะ คือในระดับนั้นคือเขาผ่านมันได้แล้ว เขาจะต้องยกเวทหรือว่าอะไรที่มันหนักขึ้นในสเต็ปที่ 2 แล้วถ้ามันปวดมันอะไรอย่างนี้มากๆแล้ว เขาก็ต้องเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะไต่ระดับไปเป็นระดับ 3 ระดับ 4 แบบนี้ แต่ว่ากล้ามเนื้อนะคะของเขามันก็จะถูกพัฒนาให้สวยขึ้นสวยขึ้น ตามโปรแกรมที่เขาวางไว้ เห็นไหมคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าคุณนะคะ ไม่คิดจะเจ็บปวด ไม่คิดจะผ่านมันให้ได้ ไม่คิดจะอะไร เราก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่เราตั้ง หรือความสวยงามของกล้ามเนื้อนะคะ หรือการเล่นเวทยกเวทอะไรน้ำหนักที่มันไต่ระดับขึ้นไปเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้เขาได้ตามเป้าหมาย คือรูปร่างเขาจะไม่สวยงามตามนั้น ดังนั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ คุณอยากพัฒนาตัวเองไปในระดับที่มันสูงขึ้น เช่น คุณเป็นลูกน้อง ระดับการรับผิดชอบมันอาจจะแค่เท่านี้ แต่ถ้าคุณอยากขึ้นเป็นระดับหัวหน้าคน คุณจะต้องรับผิดชอบคนจำนวนมาก รับผิดชอบนะคะ เรื่องราวที่มันเครียดมากขึ้น คุณจะต้องไต่ระดับนะคะ ให้คุณโตมากขึ้น มันถึงจะไปเป็นระดับหัวหน้าคนได้ และยิ่งคุณเป็นระดับที่ใหญ่ขึ้นไปอีก ความเครียดมันก็ยิ่งต้องมากกว่าในระดับที่มันเล็ก ดังนั้นถ้าเรานะคะมีเป้าหมาย เราทำงานเราก็ต้องอยากพัฒนาตัวเองไปเป็นในระดับที่เป็นระดับสูงอยู่แล้ว นึกออกไหมคะ ถ้าคุณคิดจะอยู่ที่เดิม ย่ำอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่พัฒนาตัวเองไปไหนเลย นั่นแสดงว่านะคะ คุณไม่ได้ต้องการที่จะก้าวหน้าหรือว่าขยายตัวเอง ดังนั้นการที่เรานะคะต้องการขึ้นไปในระดับท็อปนะคะ เราต้องผ่านความเจ็บปวดค่ะ เราต้องผ่านความเครียด เราต้องผ่านเรื่องอะไรต่างๆ มากมาย ดังนั้นถ้าเรานะคะมีแนวคิดว่าความเครียดทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ ความเครียดเราอย่าไปต่อต้านมัน อันนี้จะทำให้เรานะคะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นระดับที่ number one ในด้านนั้นๆ ได้เลยนะคะ ดังนั้นเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องมีวิธีคิดนะคะ ต่อความเครียดและความทุกข์ใหม่ว่ามันสำคัญในการที่เราจะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้ถ้าคุณมีความคิดนะคะ วิธีคิดแบบนี้นะคะ อ่ะ ไปต่อนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เรานะคะให้เราดูแลสองเรื่องนี้นะคะ ก่อนที่ทุกอย่างการบริหารพลังงานมันจะสมดุล เราต้องดูแลเรื่องอาหารค่ะ คุณเห็นไหมว่าบางครั้งนะคะ คือเวลาที่เราไม่มีพลังงานเนี่ยคือเราหิว เราจะมาอดข้าวอดน้ำหรือว่าไม่ดูแลตัวเองไม่ได้หรือบางทีเราอาจจะกินอะไรที่มันไม่เกิดประโยชน์กับร่างกาย มันก็เลยให้พลังงานที่ไม่ดีนะคะหรือบางครั้งเราอาจจะกินอะไรที่มันเป็นโทษกับร่างกายแบบนี้ ร่างกายก็จะเสื่อม มันก็จะทำให้เราเหนื่อยทำงานไปแล้วเราก็เหนื่อยก็เพลียก็อะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ เราต้องดูแลสองเรื่องนี้ค่ะ คือเรื่องอาหารนะคะ อาหารต้องมีประโยชน์ ต้องได้ครบ5หมู่สารอาหารต้องได้ แล้วถ้าอายุมากขึ้นนะคะ เราควรจะกินให้มันหลากหลายนะคะ กินพืชผักผลไม้ กินวิตามินอะไรให้มันแบบให้มันได้ทุกอย่าง เราอย่าไปแบบมุ่งคือจะกินเนื้อก็เนื้ออย่างเดียวนะคะ เราต้องกินผักด้วย แล้วเราก็ต้องกินน้ำนะคะ เราได้ทานน้ำ8แก้วต่อวันไหม มันสมดุลไหมนะคะ ไม่ใช่เราจะอดน้ำอดอะไรแบบนี้ก็ไม่ดีต่อสุขภาพ คือเรื่องอาหารการกินนะคะ เราต้องใส่ใจเพราะมันจะทำให้เรามี energy นะคะ เราจะมีพลังงาน เราจะสามารถที่จะพุ่งทะยานออกไป สังเกตก็ได้บางทีคุณเหนื่อยๆเพลียๆนะคุณลองไปทานอะไรที่มันสดชื่นขึ้นมาเห็นไหมคะ ไปกินน้ำผลไม้เพิ่มวิตามินซีเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะเฟรชชี่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วมันจะแบบทำให้เราพุ่งทะยานออกไปนะคะ แล้วก็มีพลังงานดีๆ อารมณ์ดีบางคนเครียดมากนะคะ อารมณ์ไม่ดี คือก็เขาบอกว่าถ้ากินช็อกโกแลตแล้วจะอารมณ์ดี แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ คุณบางครั้งมันก็จะโหยร่างกายมันโหยมันเหนื่อยล้าบางทีก็เติมน้ำตาลเข้าไปบ้าง แต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ต่อวันคุณอาจจะทานไปเหมือนเราอมลูกอมเห็นไหมคะ บางทีเราจะเป็นลมเป็นอะไรแบบนี้ พอระดับน้ำตาลมันตกอย่างนี้ค่ะเราอมลูกอมเข้าไปมันสดชื่นขึ้นมาเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ อาหารจึงสำคัญในการที่คุณจะบริหารพลังงานด้วยค่ะ มันจะทำให้เรานะคะ drive ตัวเองแบบสดชื่น ถ้าคุณอดอาหารไม่กินข้าวไม่กินน้ำมันก็จะเหี่ยวแห้ง ร่างกายห่อเหี่ยวพลังงานไม่ได้นะคะทำอะไรก็ไม่อยากทำนะคะ ดังนั้นอาหารสำคัญแล้วก็การหายใจนะคะมีผลมาก อย่างที่ดิฉันเคยแบ่งปันในคลิปของการบริหารการหายใจไปแล้วนะคะ ลองนะตามไปดูได้ เขียนว่าการบริหารการหายใจการหายใจเลยค่ะนะคะ มันจะขึ้นมาเลยค่ะ ลองไปฟังดูอีกรอบหนึ่งคือ หรืออย่างบางครั้งนะคะ เราเครียดเราอะไรแบบนี้ค่ะ เราสามารถหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ บางครั้งก็หายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออกทางปาก แบบนี้นะคะ มันจะทำให้เราผ่อนคลายค่ะ เวลาคุณต้องตึงเครียด คุณจะไป present งาน คุณจะไปนำเสนอลูกค้า คุณอยู่ในอาการที่กำลังเครียด ตึงเครียด คุณแบบ exciting แบบว่าเหงื่อออกอะไรค่ะ ให้คุณใช้การหายใจเข้าช่วยเลยค่ะ อันนี้ได้ผลนะคะ ดิฉันก็ทำแบบนี้ตลอด มันจะได้ผล หรือว่าคุณขับรถไปแล้ว คุณแบบมีรถมาตัดหน้า คุณตกใจมากอะไร หัวใจเต้นตึกตักตึกตัก ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เรานะคะ calm down ลง สงบขึ้นนะคะ สติจะมา สมาธิจะเกิด สติจะมาเกิดปัญญานึกอะไรขึ้นมาได้นะคะ แล้วอีกอย่างการที่คุณหายใจเนี่ยมันนำออกซิเจนเข้าไปในร่างกายด้วย มันจะทำให้เรานะคะคิดอะไรออกหรือว่าได้ออกซิเจนใหม่ๆเข้าไป เพราะบางครั้งคุณตื่นเต้น ร่างกายคุณมันมีการแบบมีปฏิกิริยาคือมัน burn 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 เร็วมาก มันสันดาปเร็วมากบางทีมันก็เกิดคาร์บอนไดออกไซด์คุณต้องหายใจออกนะคะ ยาวๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เทคนิคเอาหายใจออกทางปาก หายใจเข้ายาว อย่างนี้ค่ะ มันจะผ่อนคลายเลยค่ะ ลองฝึกการหายใจดูอันนี้สำคัญมากนะคะ ดิฉันสอนเรื่องการหายใจแบบผ่อนคลายแล้วลองพิมพ์ขึ้นมานะคะแล้วก็ลองไปฝึกดูค่ะทุกท่านดังนั้นนะคะ การหายใจหรือการกินนะคะสำคัญมากที่จะทำให้คุณควบคุมพลังงานดีๆในร่างกายนะคะ ให้มันสมดุลแล้วก็เราจะมีพลังงานดีๆทั้งวันค่ะ แล้วก็มีพลังงานดีๆทำงานทั้งสัปดาห์ทั้งปีนะคะ ได้อย่างแบบยาวๆเลยค่ะ ชีวิตมีความสุขร่างกายแข็งแรงจิตใจดีนะคะ อยู่ในคลื่นของความสุขอยู่ตลอดนะคะ การบริหารพลังงานจึงสำคัญมากค่ะ อย่าปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยล้าจนเกินไปจน burnout แล้วก็น็อกไปเลยนะคะ แล้วก็ป่วยเป็นโรคไปเลย หรืออย่าปล่อยให้ตัวเองนะคะ คือต้องอดทนกับอะไรนานๆ แล้วไม่เบรกพักเลยนะคะ คุณต้องมีการเบรกพักระหว่างทาง มีการเฉลิมฉลองระหว่างโปรเจกต์ มีการให้รางวัลตัวเองบางทีนะคะ สมมุติในเรื่องของการให้รางวัลตัวเองนี้ก็สำคัญนะคะ สมมุติคุณมีเงิน 100% คุณอาจจะตัด 10% มาเป็นเพจา เพจาก็หมายถึงว่าเป็นเงินนะคะสำหรับตัวคุณเองที่คุณจะเปย์ตัวเองนะคะ อะไรก็ได้นะคะ 10% จากรายได้ เช่นคุณมีรายได้ 20,000 10% ก็คือ 2,000 นะคะ สมมุติว่าคุณได้มา คุณก็เพจาตัวเองเดือนนี้สามารถเพจา 2,000 นะ คุณก็ดูว่าคุณอยากได้อะไร เช่นคุณอาจจะไปซื้อชุดที่คุณอยากได้สัก1ชุดนะคะราคา 1,100 อ่ะสมมติแล้วเหลืออีก 1,100 นะคะ คุณจะไปทำอะไร คุณจะไปกินอะไรที่อร่อยอร่อยที่ตัวเองอยากกิน คุณก็เพจาตัวเองเปย์ตัวเองเลยนะคะ หรือถ้าคุณอยากได้ชิ้นใหญ่ๆ สมมติว่าราคามัน 10,000 คุณก็เก็บ budget เพจานี้เก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วคุณก็เดือนต่อไปคุณได้อีก 2,000 คุณก็เก็บไว้เก็บไว้ 5 เดือนคุณได้10,000คุณก็ไปซื้ออะไรที่มันเป็นชิ้นใหญ่ ๆ ที่คุณอยากได้ คุณต้องตั้ง target ก่อนว่าเพจาคือสิ่งที่จะเปย์ตัวเองเนี่ยคุณอยากได้อะไร แล้วคุณก็ตั้งว่า 10%จากรายได้ที่คุณทำไม่ว่าจะได้เงินจากอะไรก็ตาม ทุกครั้งที่ได้ 10%คุณจะหยอดกระปุกนี้หยอดกระปุกนี้แล้วราคามันเท่าไหร่ แล้วถ้ามันถึงคุณก็เอาไปซื้อให้ตัวเองเหมือนเป็นการเปย์ตัวเองค่ะ แล้วคุณจะรู้สึก celebrate กับมัน คุณจะกระชุ่มกระชวยในการทำงาน คุณจะอยากออกไปทำมัน เหมือนคุณพิชิตเป้าหมายอะไรเล็ก ๆ ส่วนตัวของคุณนี่แหละไม่เกี่ยวกับใคร คุณก็จะซาบซึ้งขอบคุณกับตัวเองนะคะ เฉลิมฉลองความสุขนั้นกับตัวเอง แล้วเราจะมีพลังงานดีๆ ค่ะ ที่จะออกไปขับเคลื่อนนะคะ การทำอะไรก็ตามแต่ในชีวิตของเราทุกอย่าง อย่าใช้ชีวิตแบบสังกะตายอย่าไปซีเรียสเครียดกับอะไรจนเกินไปต้อง relax บ้างค่ะ ให้รางวัลตัวเองบ้าง แต่มันก็ต้องสมดุลนะคะ ถ้าใครที่ relax อย่างเดียวนะคะ ไม่มีการ ต้องการความเครียด ไม่ต้องการพัฒนาตัวเองไม่ต้องการอะไรเลย เพราะส่วนใหญ่การเติบโตขึ้นมันจะเจ็บปวด มันจะต้องเครียด มันจะต้องเป็นทุกข์มากขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ต้องการ เรื่องเหล่านี้เลยนะคะ คุณก็จะไม่ได้สิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณมันจะไม่ achieve หรือคุณจะไม่ไปถึง อันนั้นก็ไม่ work เราจะทำให้ตัวเองผ่อนคลายอย่างเดียวโดยที่เราไม่คิดว่าเราจะเครียดกับอะไรหรือพัฒนาตัวเองเลย อันนั้นก็ไม่ work แต่ถ้าคุณนะคะทำให้สองอย่างมันสมดุลกัน คือเวลาที่คุณนะคะ คือมีความเครียดได้อะไรได้ แต่คุณบริหารจัดการมันได้นั่นต่างหากที่เป็นความสุขที่ยั่งยืน เราต้องมีสอง part นี้ควบคู่กันไปนะคะ part ของการพัฒนาตัวเอง การที่คุณต้องเติบโต คุณต้องเจอความเครียดก็ต้องเจอ แต่การที่คุณเจอแล้วคุณจัดการกับมันยังไงนะคะ มากกว่านั่นคือ key ของมัน คุณ เอามันอยู่ยังไง คุณมีวิธีคิดต่อมันยังไง บริหารจัดการความเครียดของตัวเองยังไง เพื่อจะให้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่เครียดสำหรับคุณ หรือไม่ได้เป็นเรื่องที่หนักหนาอะไรสำหรับคุณ คุณจะจัดการกับมันยังไง ถ้าอยู่ใน part ของการที่อยู่นิ่งๆ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเจออะไรเลย อันนั้นก็จะทำให้ชีวิตเราไม่พัฒนา แต่ถ้าคุณจะพัฒนาอย่างเดียวมุ่งมั่นเอาเป็นเอาตายทำแบบ hardcore โดยที่ไม่พักไม่ relax ไม่ผ่อนคลายเลย อันนั้นก็ไม่ work คุณต้อง balance สองส่วนให้มันสมดุลกันนะคะ มันจะอยู่บน ทางสายกลาง อยู่บนความเป็นจริง ทุกข์ได้สุขได้เครียดได้ผ่อนคลายบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้างผ่อนคลายบ้างอะไรแบบนี้ให้มันแบบเป็นการสมดุลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับมันให้ได้ ด้วยความเข้าใจและบริหารมันให้ได้ค่ะ คือไม่ต้องไปเครียดกับอะไรอะไรมาก็อ๋อต้อง แบบนี้เราต้องยังไงต่อต้องอะไร แล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำไป แล้วเราจะเติบโตขึ้นด้วยนะคะ ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นด้วยทำอะไรนะคะ ให้มันไปแบบนี้ควบคู่กันไป แต่เชื่อเถอะ ถ้าคุณพัฒนาทางวิธีคิด mindset มาดีแล้วนะคะ คุณ strong mindset แล้วเนี่ย เรื่องพวกนี้คุณจะบริหารจัดการได้หมด คุณจะควบคุมความเครียดได้ คุณจะบริหารพลังงานในชีวิตของคุณได้เสมอเสมอ มันจะกลายเป็น automatic ไปเอง แล้วมันก็เหมือนแบบสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรยากเกินความสามารถของเรา ไม่ได้มีอะไรยากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณต้องเติบโต คุณต้องเจ็บปวด คุณต้องบริหารตัวเองเนี่ย คุณต้องมานั่งเครียดกับการต้องเรียนอะไรเพื่อให้ตัวเองยากขึ้น เพื่อให้ตัวเองพัฒนาขึ้น แต่ถ้าคุณมีวิธีการบริหารจัดการแบบที่ดิฉันว่าคือ 1-2 ชั่วโมงก็ไป relax นะคะ แล้วก็กลับมาทำต่อ relax กลับมาทำต่อ คนที่จัดการอย่างนี้ได้ เขาก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่เครียดอะไรกับเขาเลยอีกต่อไป เพราะเขาสามารถทำให้มันสมดุลได้ มันก็ต้องมีเครียดบ้างแหละ แต่คุณจัดการมันได้ค่ะ นั่นคือ key นะคะ ดังนั้นนะคะ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขอยู่ด้วยความเข้าใจ เข้าใจตัวเอง เข้าใจชีวิต บริหารจัดการให้ได้ทุกเรื่องไม่ใช่ปัญหา ทุกเรื่องไม่ใช่ประเด็น ทุกเรื่องไม่มีอะไรเป็น hot issue ไม่มีอะไร มันจะยิ่งใหญ่เกินความสามารถในการจัดการของเราหรอกค่ะ ถ้าวิธีคิดเราได้นะคะ mindset เราได้ เรามีความสุขจากภายใน เรา strong mindset เราเข้าใจตัวเอง เรา self talk กับตัวเองทุกวัน เรามีเป้าหมายที่ชัดเจน ทุกอย่างที่พูดกล่าวมาค่ะ มันจะทำงานสมดุลกันนะคะ อย่างมีนัยยะสำคัญหมด แล้วคุณภาพของเราหรือประสิทธิภาพในการจัดการปัญหาต่างๆ กับความเครียดกับการบริหารพลังงานในร่างกายเราทุกอย่างเราจะทำมันได้หมดค่ะ แล้วเราก็จะไม่เผชิญกับอะไร เพราะวิธีคิดมันจะมาเจออะไร วิธีคิดมันจะมาความรู้สึกมันจะเปลี่ยน แล้วมุมมองต่อสิ่งต่างๆ เราจะเปลี่ยน เราจะจับตัวเองได้ตลอด จับตัวเองได้ตลอด อันนี้คือใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ดังนั้นนะคะ เปลี่ยนวิธีคิดนะคะทำสมาธิ ฝึกสติให้มั่น รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเองตลอด ไม่มีอะไรจะยิ่งใหญ่มากไปกว่าเรื่องนี้แล้วนะคะ ในชีวิตของมนุษย์ค่ะ ก็สุดท้ายก่อนจะจากกันฝากนะคะ ติดตามเช่นเคยค่ะ ทุกช่องทางนะคะ ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Instagram อะไรนะคะ ถ้าอยากได้ความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้นวิธีคิดแล้วก็การแบ่งปันแบบนี้นะคะ ก็กดติดตามได้สำหรับ TikTok นะคะ ด้านบนกดเข้าไป Linktree เลยค่ะ มันจะลิงก์มาหาดิฉันเลย เป็น Line OA นะคะ แล้วมันจะมีคอร์สลงทะเบียนฟรีเข้ามาเรียนฟรีกันได้ แล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองต่างๆ ถ้าสนใจคอร์สไหนก็เข้าไปดูได้นะคะใน Line OA นั่นแหละค่ะ ก็ถ้าสนใจก็มาลงทะเบียนก็ได้ แล้วก็นะคะมีการปรึกษาปัญหาอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ไลฟ์นะคะ มีทุกวัน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ สนใจการพัฒนาตัวเองนะคะ วิธีคิดในการที่ทำให้เราเติบโตขึ้นนะคะ อยากที่จะมีในเรื่องของการทำให้ชีวิตนะคะ สมดุลนะคะ ทุกๆด้านนะคะ มาฟังกันได้ค่ะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มทุกวันค่ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แล้วหวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คงต้องลากันไปก่อน เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ